เนินหนึ่งครับเขาเลี้ยมาดูครับ ว่าจะขึ้นได้ไหมเนินนี้ เป็นเนินที่ขึ้นยากมากครับมีแต่ลายหิน ลองดูครับรอบแรก รอบเดียวครับ
โคตรเซ็งเลยพี่ลุยไม่ลุยเลย
นี่ครับ ยินดีต้อนรับเขาเลี้ย เนินแรกสวยงาม เนินสองเขาเลี้ยครับ
ง่ายสบายเลย
เทคที่หนึ่ง
จริงไม่ยากเลย
ซ้ายใช่ไหม
สายเลยพี่ยาวเลย
อุ้ย
หลักไม่ดีพี่
นะครับเนินสองเขาเลี้ย ไอ้เหี้ยผิดเกียร์ ไปแล้วครับเดินเขาเลี้ย โอ้ยปิ้น เดี๋ยวลองงัดขึ้นไปต่อครับโอ้ย เมื่อกี้ติดไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ บนยอดเนินสองเขาเลี้ยแล้วครับ ไปต่อครับ เหนื่อยครับ วิวไม่ต้องพูดครับ นี่ครับ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติที่สุด ตอนนี้อยู่ที่ เนิน7นะครับเขาเลี้ย เนินนี้ลายสวยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ พี่ไปก่อนตามมาเลย ไปครับเนิน7เขาเลี้ยอ้าว ยืนหน่อย ไป นิ่มนิ่มนิ่ม ขึ้นไปกดไป นิ่มนิ่มวู้ จอด ยอดครับเนิน7ลายสวยมากครับ ดินแฉะแฉะสุดยอดตอนนี้อยู่ บนยอดเนิน7กำลังจะไปอีกระหว่างเนิน7เนิน10ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่ายากมากครับเดี๋ยวมาดูกันอะไรนะ
ขึ้น ต้นร่องต้นไม้พี่ฝั่งขวา
ขวาใช่ไหม
เบียดกอไผ่ฝั่งขวาตรงหญ้าพี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงนั้น
ไปเดี๋ยวตาม ระหว่างรอ ขึ้น ดูไปก่อนครับวันนี้อากาศมืดครึ้มๆหน่อย ระหว่างเนิน7ไปเนิน8ไปแล้วโอ้โหทางสูงจัด ไป หลายไหน เนี่ยตัวอาร์มไงวะ เดินใหม่ครับไม่ไหว อุ้ย เชี่ยเอ้ย จมเลยนี่ ขึ้นมาได้แล้วครับหลุดตรงนี้ก็เบาแล้วครับ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเหงื่อเข้าตา โอ้ย โอ้ยเหนื่อย มาเรียบร้อยครับ เนิน8
แต่มันไม่หาไงมันก็ได้
โอ้
มันไม่หาพี่นะมาแล้วไม่หา
เหนื่อยวันนี้ ยอด เนิน8โอ้ อากาศดีครับวันนี้ ดินเปียก ต้นไม้เขียวไม่หมดเลย นี่ เนินแรกผ่านไปด้วยดี เราจะไปหาเนินต่อไปกันนะครับ ตอนนี้ก็หลงอยู่นะครับ เมื่อกี้เป็นทางหินแล้วไปไม่ได้ก็เลยเบี่ยงออกมา ตอนนี้ ไม่มีทางไปต่อแล้วครับเข้ามาในที่ของชาวบ้าน คิดว่า ข้างหน้าน่าจะเป็น ถนนดำนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ออกจากเขาเลี้ยวแล้วครับกำลังจะไป เอนดูโร ที่เล้าไก่กันนะครับ ฝนตกลงเมฆครับตอนนี้แดดออกด้วย วิวไม่ต้องพูด ดูเอา นี่อยู่หลังเล้าไก่นะครับรกมากครับดูทาง มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โห ทางนั้น เนินอีกต่างหาก ไป โอ้ย ฝนตกครับหญ้าชุ่มชื้นสุดๆมองไม่เห็นทางเลยครับ ไปเร็วก็ไม่ได้ โอ้ยรกมากครับ ไปดูวิวครับ หลักล้าง โอ้ยมิดหัวแล้วหญ้ามองอะไรไม่เห็นเลย ทางอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ยกล้องไอ้สัสหมุน โอ้ย ทาง ยอด
ถ้าลงนี้ลงมาเลยพี่
ฮะ
ลงมาเลยดีกว่า
ลงไหมอ่ะ
อ๋อล้อหน้าเลยล้อหน้าเฉย เดี๋ยวช่วย
ขึ้นไงวะเนี่ย ดึง เอาดึงสองคนเอา อึ๊บ เอาตั้งขี่ลงไปทำไมอ่ะ
ลื่นนะดิ เสียหลัก
ทุกทีอ่ะทุกรอบ ดูครับสูงมาก
ดีรถไม่ล่วงไปมึง